พี่แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
อ๋อชื่ออัมพรค่ะบุญรักษ์ทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายน้ำค่ะ
ทำอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อทำอยู่ที่นี่ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะตั้งแต่เรียนจบ
อืมเจ็ดปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทำ
ก็อยู่ในรัฐบาลประยุทธ์มาตลอดเลย
ใช่เรียนจบปุ๊บก็เป็นรัฐบาลของทหาร <laughs> โอเค
อ๋อ อ่ะ โอเคทีนี้การเลือกตั้งผ่านไปแล้วประมาณเกือบสองสัปดาห์เนี่ยฮะเรามองว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือยังฮะ
ก็ตอนนี้ดูสถานการณ์เรื่อยๆค่ะเหมือนเขากำลังแย่งชิงเก้าอี้กันอยู่
อ่า
ใช่ก็คือตามข่าวปกติค่ะในโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ คือตอนนี้ทางก้าวไกลเขากำลังฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลอยู่ แต่ว่าดูเหมือนจะมีสะดุดนิดนึงเพราะว่ามีการแย่งชิงเก้าอี้ประธานสภาทะเลาะในแปดพรรคร่วมของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
เราในฐานะประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมีอะไรอยากมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็อยากให้แบบว่าชัดเจนนะคะ แบบชัดเจนกว่านี้อย่างเงี้ย
อืม อืม
อยากให้ตกลงกันให้เร็วๆ จะได้จัดตั้งรัฐบาลเงี้ยจะรอจนครบหกสิบวันเลยก็ไม่น่าจะใช่
อืม อืมครับผม
ใช่ค่ะก็ประชาชนก็คาดหวังอยู่ค่ะ เหมือนแบบคาดหวังรอคอยอยู่ว่าใครจะได้จัดตั้งรัฐบาล
อืมครับผม
ใช่ค่ะ
ไม่อยากให้แบบมาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็ต้องต้องมีอยู่แล้วแหละเดี๋ยวมีฝ่ายค้านมีฝ่ายรัฐบาลอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าโอเคทีนี้เราคาดหวังกับรัฐบาลชุดใหม่ในการเข้ามาแก้ไขปัญหาปากท้องแล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนยังไงบ้าง
คาดหวังค่ะอยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็เรื่องแบบ โรคระบาดเงี้ยค่ะดีขึ้นเงี้ย ถ้าแบบหมดโรคเงี้ยทุกคนก็จะใช้จ่ายง่ายขึ้นค่ะ
อืมครับหลักๆก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนาะโรคระบาด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยากให้รีบแก้ไขสองเรื่องนี้ก่อน
อืมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างส่วนคุณพี่แบบทำเกี่ยวกับแม่ค้า ขายน้ำอะไรเงี้ยมาเจ็ดปีเรามีอะไรอยากฝากถึงการแก้ไขเรื่องเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ก็อยากให้มีสภาพคล่องมากกว่านี้ค่ะ
อ่า
ลูกค้าจะได้จับจ่ายใช้สอยเยอะกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะเงินจะได้หมุนเวียนในระบบเยอะกว่านี้ใช่ค่ะมันหนูมีรายได้เยอะขึ้นหนูก็ใช้จ่ายได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เราคาดหวังมากน้อยแค่ไหนกับรัฐบาลที่จะมา
คาดหวังมากนะกว่าแบบคาดหวังตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้พรรคที่เชียร์ได้อยู่แล้ว แล้วพอเขาได้ก็อยากคาดหวังอีก
อยากจะลองเปลี่ยนของใหม่ดู
คาดหวังไว้ ใช่ค่ะ ลองให้เขาทำเขาอาจจะ พัฒนาได้มากกว่านี้ค่ะ ถึงจะเป็นของใหม่ก็
ครับรอบนี้หากคุณพิธาจากก้าวไกลได้เป็นนายกคนที่สามสิบคนใหม่ เราคาดหวังกับนายกคนใหม่ยังไงบ้างฮะ
คาดหวังค่ะอยากให้เขาแบบทำให้เศรษฐกิจมันดีกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะดูจากความรู้ความสามารถของเขาแล้วก็น่าจะดีขึ้นเหมือนแบบคาดหวังจากความรู้เขาอะค่ะ
เราเชื่อมั่นในตัวคุณพิธามากน้อยแค่ไหนเพราะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นคนใหม่มาอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการทำงานหรือเปล่า
อืม ก็ต้องให้เขาลองอะค่ะแบบตั้งแปดปีแล้วก็ยังไม่ได้แบบมีอะไรที่ดีขึ้นไงก็ลองลองให้คนใหม่มาทำดูบ้างค่ะ ถ้าแบบของเก่ามันไม่ดีก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้มันก็มีเรื่องของคดีความของคุณพิธาอยู่เนาะ
อ๋อ
อ่า แล้วก็ในทางการเมืองเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าคุณพิธาอาจจะไม่ได้เป็นนายก
ใช่
อืมถ้าไม่ใช่คุณพิธาเนี่ย
มันเป็นเรื่อง
เรามองว่ามีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหม
คุณอุ๋งอิง
อุ๊งอิ๊ง
ใช่ค่ะเพื่อไทย
อ่า คุณอุ๊งอิ๊งจากเพื่อไทยเนาะ
ใช่ อย่างน้อยเขาก็อาจจะมีแบบ แบ็คที่ดีกว่า
อ๋อ ครับ แล้วจากพรรคอื่นนะฮะ มีอีกไหม
มันก็สิทาค่ะคุณทีสิทา
ที่ที่เรามองว่าเออ อ๋อ อ๋อ พี่ปุ่นสีทา
ใช่ค่ะ
อ๋อ ที่ตอนนี้เป็นประเด็นอยู่
อ่าใช่ <laughs> ก็ตามข่าวค่ะอะไรเงี้ยแต่ก็กลัวเหมือนกันว่าจะเกิด
อ่า
การไม่ได้แบบพิธาอย่างเงี้ยค่ะคุณพิธา
โอเค ครับ ตอนนี้ถามตรงแบบเราเริ่มได้กลิ่นความเจริญหรือยัง หรือว่ายังเหมือนเดิมเลย
ก็เหมือนในโซเชียลเลยค่ะก็คือแบบแซวๆกันว่าได้กินความเจริญอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
แต่ก็ต้องรอลุ้น
ใช่ก็รอลุ้นอีก
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายฝากถึงรัฐบาลแล้วก็นายกคนใหม่หน่อยฮะ
ก็อยากให้เศรษฐกิจกับเรื่องโรคภัยหายดีกว่านี้ค่ะทุกอย่างมันจะได้เดินต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ
ถามความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่มันกำลังเกิดขึ้นนะคะ เราเห็นว่ายังไงบ้างคะ
เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล
ใช่ค่ะจากหลังจากการเลือกตั้งมานี้แล้วก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการจัดตั้งรัฐบาลเรารู้สึกยังไงบ้าง
เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเหรอครับ ก็ รู้สึกว่า เอ่อ ประมาณว่ากกตมันรับรองผลการเลือกตั้งช้าอะไรประมาณนี้ครับปกติไม่น่าจะช้าขนาดนี้ครับ
อืม
การจัดตั้งรัฐบาลก็ก็น่าจะ ให้จัดตั้งได้เร็วกว่านี้ครับ เพื่อ ปากท้องเศรษฐกิจ เพื่อความเชื่อมั่นของประเทศครับ ในการลงทุนของต่างประเทศอะไรประมาณนี้ครับผม
อย่างเรื่องของการรวมเสียงเลือกนายกอย่างนี้ล่ะคะเรามองว่ายังไงบ้างที่ยังไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วอาจจะต้องพึ่งเสียงของสวอะไรอย่างนี้
ก็ต้องให้พวกสวต้องฟังตามเสียงของประชาชนนะครับ เกี่ยวกับ การยกมือสนับสนุนนายกครับ
ความหวังของเรากับรัฐบาลชุดใหม่นี้ยังไงบ้าง
ก็มีความหวังมากกว่าชุดเดิมครับผม มีความหวังมากเพื่อการเปลี่ยนแปลง
คิดว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง
น่าจะได้เยอะนะครับ ดูจากการทำงานดูจากนโยบายของคนรุ่นใหม่หรือว่าของนโยบาย พรรคแกนนำครับ
ดูแล้วแบบมีพลังในการที่จะขับเคลื่อนประเทศ
มีครับมีมีครับ <chuckles>
ส่วนตัวของเราอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้กับการทำมาอาชีพของเรามีปัญหาอะไรบ้างอย่างเราเป็นร้านซ่อมอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย มีความกระทบไหมกับเรื่องเศรษฐกิจกระทบกับเรายังไงบ้างไหมคะ
มีครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากก็จะ ช่วงเศรษฐกิจปีที่แล้วครับ ที่ผ่านมาเนาะก็ไม่ค่อย มันเศรษฐกิจไม่ดี คือก็ลูกค้าไม่ค่อยไม่ค่อยซ่อมครับไม่ค่อยตกลงซ่อมอะไรอย่างเงี้ย แล้ว
อย่างพวกอะไหล่ของที่เราจะต้องซื้อสต็อก
อะไหล่ก็แพงขึ้นใช่แพงขึ้นสต็อกไม่ไม่ไหวแล้วก็เสนอราคาซ่อมไป ลูกค้าก็ส่วนมากก็จะไม่ซ่อมเพราะว่ามันเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
อืม เก็บเงินไว้ซื้อกินก่อนว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ครับเอาที่มันจำเป็นก่อนประมาณนี้
แล้วพอ เห็นเรื่องของ หลังจากการเลือกตั้งแล้วรัฐบาลใหม่เราตั้งความหวังกับเขายังไงไปบ้างคะ
ก็การค้ากว่าการลงทุนน่าจะดีขึ้นกว่านี้ครับเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้ ครับ
ส่วนตัวมีปัญหาความเดือดร้อนอะไรอย่างอื่นไหมคะนอกเหนือจากงานของเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างอื่น
ก็จะเป็นค่าครองชีพ ครับ
ยังไงบ้างคะ
ค่าครองชีพพวกพวกค่าไฟ ค่าใช้จ่ายทั่วไปอย่างเงี้ยครับมันมันแพงทุกอย่างหามาได้ก็ไปกับพวกนั้นหมดไม่ไม่มีเก็บ
อืม
ครับ
คิดว่ารัฐบาลชุดใหม่เขาจะ มาแก้ไขตรงนี้
ก็ ตามนโยบายเขาก็น่าจะโอเคนะครับผมเพราะว่าเขา เขาทำมาค้าขายเป็นครับ
อืม
หาเงินเข้าประเทศเป็นอ่าอย่างเงี้ยครับ ค้าขายคุยกับต่างประเทศได้นำเข้าส่งออกน่าจะดีกว่านี้แล้วเศรษฐกิจก็น่าจะดีกว่านี้ ที่ผ่านมาก็ไม่ไม่ช่วยแก้อะไรเลยก็มีแต่วนอยู่ในประเทศไม่สามารถ คุยกับข้างนอกได้ครับเพราะว่ามันเป็นอย่างว่าเนาะมันไม่ได้มาจากประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์
การบริหารในภาคอ่าในภาคเศรษฐกิจเรื่องของธุรกิจอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ว่าแบบนั้นไหม
ครับครับประมาณนั้น
แต่คิดว่าคนรุ่นใหม่ความหวังใหม่อันนี้จะมาเปลี่ยนให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
ก็น่าจะเปลี่ยนไปทิศทางที่ดี ครับ
แต่หลายคนเขาบอกว่าใช้คำว่าได้กลิ่นความเจริญ
อืมก็ประมาณนั้น <chuckles> มันได้กลิ่นเฉย
แต่ก็อยากให้รีบจัดตั้งรัฐบาลรีบเข้ามาบริหารประเทศสักที
ๆใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็มันจะได้มีความเชื่อเชื่อมั่นจากนักลงทุนเนาะ ครับ
คิดว่าเขาดูมีความ น่าเชื่อถือมีความแบบเชื่อมั่นในตัวเขา
มีความน่าเชื่อถือมีความเชื่อมั่นครับความเชื่อมั่น
มาก อืม คิดว่าเขาทำได้
คิดว่าทำได้ครับแต่ต้องคิดว่าทำได้นะแต่ต้องลองดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะทำได้เหมือนที่เขา
อืม
อ่าให้นโยบายไว้หรือเปล่า
เหมือนกับว่าในเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วก็คือให้เขาได้เข้ามาบริหารให้เขามาได้ได้มาทำในสิ่งที่เขาได้ให้ไว้กับประชาชนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ก็ต้องต้องให้โอกาสเขาที่เขาได้รับเลือกตั้งมาครับ ถ้าดีไม่ดียังไงไปต่อได้ไม่ได้ก็รออีกสี่ปี ครับก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดแบบนี้มันก็ ไม่รอก็มาต่อตั้งมันก็ไม่จบไม่สิ้น
อืม
นะ ต้องรอปล่อยไว้สี่ปีก็เปลี่ยนถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนอย่างนี้ครับ
ประชาชนจะเป็นคนตัดสินเองว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับตัดสิน
มีความหวังมากน้อยแค่ไหนเนี่ยกับรัฐบาลในครั้งนี้
มีความหวังมาก <laughs> ครับมีความหวังมากครับ
ใช้คำว่ามากเลยนะคะ คิดว่าเขาจะมาเปลี่ยนประเทศให้เรา
ก็คิดว่าครับคิดว่า
คิดกังวลเรื่องของอุบัติเหตุทางการเมืองไหมคะ
ก็กังวลมากครับเพราะว่ามันมันเคย เคยมีประ ประวัติ
อืม
ประสบการณ์
อย่างคุณพิธาอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับการใช่กับคดีหุ้นอะไรพวกเนี้ยครับจะ
ค่ะ
สกัดเตะตัดขาอะไรประมาณเนี้ยครับ
ถ้าหากว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเรา จะรู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไงเราคิดว่ายังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็ ก็รู้สึกผิดหวังนะครับ
อืม
เพราะว่ามันมาจากประชาชน แล้วก็จะมาแบบไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมวัชระทองมีครับ ปัจจุบันก็อาชีพ มอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
ทำอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกี่ปีแล้ว
เอ่ออยู่นนทบุรีผมเป็นคนที่นี่ด้วย
อ๋อ
ครับผม
ด้วย
ขับรถมาก็สิบห้าปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วเนาะ
ครับ
โอเคทีนี้ถามการเลือกตั้งผ่านไปแล้วสองสัปดาห์เนี่ยครับตอนนี้ก้าวไกลเขากำลังฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลอยู่ เรามีอะไรคาดหวังในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนในการเข้ามาทำงานแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน
ก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันครับเพราะว่า
อ่า
ตอนนี้เศรษฐกิจมันรู้สึกว่าหนืดมากเลย
อืม
ก็อยากจะให้ขับเคลื่อนไปโดยเร็ว มันจะเราจะได้ดูดีขึ้นกว่านี้ครับ
โอเคอย่างหน้าตาของรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยครับเราคาดหวังอยากให้เขาเข้ามาแก้ปัญหาอะไรให้เราบ้าง
ก็เรื่องปากท้องก็เป็นหลักก่อนเลย ครับ
เป็นหลักเลยใช่ไหม
แล้วก็พวกทางเรื่องไฟฟ้า
อ่า
เนี่ยครับประมาณเนี้ย
ปากท้องไฟฟ้าเนาะ
ครับ
ค่าไฟแพงอะไรอย่างนี้
ครับ
อืมอย่างคุณพี่เองทำอาชีพวินเนี่ยฮะได้รับน่าจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของราคาน้ำมันแพง
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เราอยากให้เขาแก้
ก็อยากให้ถูกลงกว่านี้เพราะว่าตอนนี้มันก็ถือว่า ยังแพงอยู่ ครับ
ครับเราคิดว่ารัฐบาลใหม่ที่เข้ามาจะแก้ปัญหานี้ได้ไหม
ผมคิดว่าได้ครับ ถ้าถ้าช่วยกัน ครับ ก็ไม่อยากเห็นผู้ใหญ่ทะเลาะกัน ครับ
โอเคอย่างที่เราทราบกันดีรอบนี้ก้าวไกลชนะเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ครับ
รอบนี้หากคุณพิธาจากก้าวไกลได้เป็นนายกคนที่สามสิบ จริง
ฮะฮะ
เราคาดหวังกับนายกคนใหม่ยังไงบ้าง
ก็อยากให้ นึกถึงประชาชนให้มากๆครับ ประเทศเราจะได้ ดีกว่านี้ การลงทุนจะได้เยอะขึ้น ครับ
ครับผมถ้าดูจากศักยภาพของคุณพิธาเนี่ยฮะจากที่ได้ดูตามข่าวคิดว่าเขาพร้อมสำหรับตำแหน่งนายกไหม
พร้อมอะคิดว่าพร้อม เท่าที่ผ่านผ่าน ผ่านผ่านหูผ่านตามาก็โอเคอยู่ ครับ เพราะทุกคนต้องช่วยกันนะผู้ใหญ่หลายๆคนคงไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน ครับ
ครับแล้วถ้าสมมติ ในเรื่องของการเมืองตอนนี้มันก็ยังต้องถ่ายหลายขั้นตอนถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกนะครับเรามองเห็นตัวเลือกอื่นไหม
ก็น่าจะเป็นเพื่อไทยครับ
เพื่อไทยเนาะ
ครับ
เพื่อไทยตอนนี้เขาก็มีอยู่สองสามคน
ฮะ
อ่ะเรามองว่าใครมั่งที่น่าจะขึ้นมาได้
ก็น่าจะเป็นพี่เศรษฐา
อ่าพี่เศรษฐาทวีสินเนาะ
ครับ ฮะ
ครับแล้วคุณอุ๊งอิ๊งเป็นยังไง
ก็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 ได้ครับ
ล่ะ แต่ขอ
เพราะยังไงต้องเขาคงช่วยกันบริหารอยู่แล้ว
อ่า อืมครับแต่ขอให้เป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ ครับ
โอเคท้ายคุณพี่มีอะไรอยากจะฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาทำงานไหม
ก็อยากให้ไม่อยากให้ทะเลาะกันอยากให้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อประเทศเราครับ
แต่เราก็คาดหวังรอดูอยู่
นะครับ ก็ติดตามตลอดเพราะว่ามันมันต่อเนื่องเกี่ยวโยงกันในเรื่องปากท้องของประชาชนนะ
อ่า
ครับ
คุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับทำอาชีพอะไรมากี่ปีแล้วอยู่ที่ไหนยังไง
ก็ขับวินนี่มาตั้งแต่ทักษิณน่ะ
อืมโหตั้งแต่
ตั้งแต่ทักษิณน่ะ
สมัยรัฐบาลนายกทักษิณเลยเนาะ
ทักษิณน่ะอ่า
อืม
ตั้งแต่ทักษิณน่ะ
อืมครับทีนี้คุณลุงได้ไปเลือกตั้งมาแล้วใช่ไหมวันที่สิบสี่
เลือกตั้งมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าการเลือกตั้งผ่านไปแล้วสองสัปดาห์คุณลุงมองว่ามีอะไรเริ่มเปลี่ยนแปลงบ้างหรือยังหรือว่ายังเหมือนเดิมครับ
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืมอืม
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อ่าครับ คือตอนนี้ก้าวไกลที่เขาชนะการเลือกตั้งอ่ะเขาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลอยู่แต่ว่าดูเหมือนจะมี
ใช่ ใช่ แต่คะแนนเขาเยอะ
ใช่
คะแนนเขามากเหลือเกินเลยคะแนนเขาอะ
อ่าเขาอันดับหนึ่งเลยครับ
แต่ใจ รักเพื่อไทยเพราะเขามีผลงาน
อืมอืม
ผลเพื่อไทยเขามีผลงาน
อืม
ผลงานเขามีประตบประตาให้เห็นอยู่แล้ว
อ่า
เพื่อไทยอะ
อืม
ตั้งแต่ทักษิณน่ะ
อืมครับ คุณลุงคาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่เข้ามาทำงานเนี่ยอยากให้เขาแก้ปัญหา ปากท้องความเดือดร้อนของเรายังไงบ้าง
อยากแก้ปัญหาคนจนอ่ะ ให้คนจนอ่ะ ให้คนจนมีอันเป็นทำมาหากินอ่ะ ให้มีการมีงานทำให้คนว่างงานอ่ะ
ไม่คนว่างงานแล้วตอนนี้คนว่างงานเยอะ
อืม
ครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนแปดพรรคร่วมที่เขาตั้งรัฐบาลนะฮะมีการอาจจะมีการทะเลาะกันอยู่เรื่องการแย่งเก้าอี้ประธานสภาอะไรอย่างเงี้ย
เออใกล้เห็นไอ้ใกล้เห็นฟังข่าวอยู่ใกล้เห็นไอ้ประธานสภานี่แหละ
อ่า
ไอ้
ครับ
เก้าอี้สภาเนี่ย
อ่าคุณลุงมองยังไงบ้างในฐานะเราไปเลือกตั้งอยากได้รัฐบาลเร็วๆแต่ว่ากลับมีการทะเลาะกันแบบนี้เกิดขึ้นในในพรรคร่วมรัฐบาล
เป็น เขาว่า ไม่ไม่ได้ไม่เอากึ่งก็ไม่เอากึ่งอ่ะ กึ่งหนึ่งไม่เอากึ่งหนึ่งไม่เอา
หมายหมายถึงยังไงฮะเอาไม่เอา
เพราะ ไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะไม่มั่นใจเท่าไหร่ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ เพราะยังไม่ทันได้นั่นเลยจะมาแข่งแย่งกันเรื่องนั่นกันแล้วเนี่ย
ทะเลาะกันแล้ว อ๋อ
ยังไม่ทันได้ เป็นเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้เป็นเลยอ่ะ ก็มีปัญหาซะแล้วอ่ะ
ครับอันนี้คุณลุงมีอะไรอยากฝากถึงคุณพิธาไหมในฐานะหัวหน้าก้าวไกลแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ก็อยากให้เขา อยากเขาเป็นอยากทดลองดูเขา
อ่า อืม
เผื่อเขาจะดีขึ้นเผื่อเขาจะจะดีขึ้นเขาเขาเขาเป็นคนเก่งเขาเก่งนี่เขามีความรู้ใหญ่หลายอย่างนี่
ครับคุณลุง เชื่อมั่นในคุณพิธา
ก็ก็มั่นใจครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งเพราะไม่เท่าไหร่ก็ทะเลาะกันแล้วอ่ะ
อืมอืมอืมครับ
มั่นใจครึ่งไม่มั่นใจครึ่งหนึ่ง
อ๋อตอนนี้มั่นใจครึ่งหนึ่งไม่มั่นใจครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับครับ
อ๋อโอเคแล้วงี้คาดหวังกับรัฐบาลชุดใหม่ยังไงบ้างนะฮะอันเขาจะแก้ปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องความ
ถ้าแก้ปัญหาได้ก็นับว่าเขาดีอ่ะ ถ้าเขาดีอ่ะ ก็อยากทดลองคนรุ่นใหม่อ่ะ อยากทดลองคนรุ่นใหม่
อยากลองดู
ปัญหาหลักๆเลย
เพราะยังไม่มี รุ่นใหม่ใครเป็นเลยเพิ่งจะเห็นปีนี้แหละคนรุ่นใหม่
อืม
เห็นปีนี้แหละ
ปัญหาหลักๆเลยก็คือเรื่องปากท้องค่าน้ำค่าไฟ
เลือกปากท้อยค่าน้ำค่าไฟครับ
อ่ะโอเค รอบนี้ถ้าคุณพิธาจากก้าวไกลได้ทะลุเข้าไปเป็นนายกคนที่สามสิบจริงเนี่ยฮะคุณลุงคาดหวังกับเขายังไงบ้าง
ยังไง
ถ้าสมมุติคุณพิธาได้เป็นนายกจริงๆเนี่ยเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เป็นใช่ไหม
อ่า
อ่ามีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะ ไม่ได้เป็นด้วย คุณลุงคาดหวังกับเขายังไง
ก็บอกอย่างที่บอกแหละครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง
โอเค ครับสุดท้ายสุดท้ายแล้วครับคุณลุงคุณลุงมีอะไรอยากจะฝากถึงนายกคนใหม่กับรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้าทำเนียบมาทำงานให้เรายังไงบ้าง
ก็อยากดูผลงานเขาอะ อยากดูผลงานเขา เพราะยังไม่เคยเห็นผลผลงานของเขาของเขาเลยอยากเห็นผลงานของเขา
อืม
ถ้าผลผลงานของเขาออกมาดีเราก็นับถือ
อืมแล้วส่วนส่วนว่าถ้าไม่ดี
นิยม
ก็ค่อยเลือกตั้งใหม่
ไม่ดีก็บอกแล้วว่ากึ่งไง
อ่าอ่า
รักครึ่งหนึ่งไม่รักครึ่งหนึ่ง
ถ้าไม่ดีก็ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันไง
อืม
ค่อยว่ากัน เราถือถือต้นปะถือกลางกลาง
อ่าอ่า มีมีประเด็นหนึ่งคือลืมถามถ้าสมมุติว่าไม่ใช่คุณพิธาเป็นนายกเนี่ยคุณลุงมองใครบ้างที่แบบ เป็นตัวเลือก
ก็มีเพื่อนไทย
อ่า
เพื่อนไทย
ครับ
เพราะเรานับถือเพื่อนไทยอยู่แล้วเพราะเพื่อนไทยมีผลงาน
อ่า
เพื่อนไทยเขามีผลงาน
อ่าครับ
ผลงานเขาให้เห็นอยู่แล้วสินก็หมด
อืม
แถมใช้หนี้เขาหมดแถมมีกำไรอีกต่างหาก
อืม
มีรัฐบาลไหนทำได้
อืม
ยังไม่มีเลยนะยังไม่มีเลย
อ่า อ่าครับ
ใช้หนี้หมดและแถมมีกำไรด้วย
อ่า ครับ
ไม่มีใคร
ครับเพื่อไทยรอบนี้เขาก็ส่งสองสามคนใช่ไหมที่หลักๆก็มีคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณเศรษฐา คุณลุงอยากให้ใครขึ้น
ก็อยากให้กุ้งกิ้งนั่นแหละ
คุณอุ๊งอิ๊งเนาะ
อ่า
ลูกสาว คนรุ่นใหม่ อดีตนายกทักษิณ
เออคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่เนาะ
เออ
โอเคฝากถึงคุณอุ๊งอิ๊งไหม
ก็อยากดูผลงานเขาว่าอย่างนี้ดูผลงานเขาเหมือนอย่าง ทาแหละ อยากดูผลงานเขาเพราะเราไม่มีผลงานเลยถ้ามีผลงานเราก็จะว่ากันอีกทีหนึ่ง
อย่างรัฐบาลชุดเนี้ยนะ ถ้าเขาได้เป็นนะก็ อย่างที่เขาพูดไว้ถ้าเขาทำให้ประชาชนได้ประชาชนก็โอเคอ่ะเพราะทุกวันนี้ ประ ประเทศเมืองเราก็แย่อะประเทศเรามันก็แย่เรื่องการ เงินการค้าอะไรหลายอย่างอ่ะ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วย
ใช่เศรษฐกิจหลายๆอย่างแล้วเขาพูดอย่างที่ ประชาชนคาดหวังไว้ได้มันก็โอเคอะนะมันก็ดีอ่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเราตั้งความหวังกับรัฐบาลชุดนี้มาก
ใช่ครับประชาชนทุกคนนะครับก็นั่งความหวังกับรัฐบาลชุดนี้ไว้
แต่ว่าการเลือกตั้งมันผ่านมา กว่าสองสัปดาห์แล้วแต่ว่ายังมี
ใช่
ปัญหานู่นนี่นั่นยังมีเรื่องราวต่างๆมากมายอย่างเงี้ยเรามองยังไงบ้างว่าคิดว่า
ใช่ก็
ตั้งรัฐบาลได้ไหมหรือว่ามันจะขับเคลื่อนไปยังไงได้ไหม
เรื่องนี้ผมก็ แต่ก็ยังมั่นใจ รัฐบาลชุดนี้อะ
ค่ะ
ว่ายังไงเขาก็ทำได้อะ
อืม
แต่มันก็ อีกอย่างเขาว่า เกี่ยวกับการเมืองอ่ะเขาก็รู้กันอ่ะในวงเขาว่ายังไงยังไง
ถือว่าเขาก็มีประสบการณ์มา
ใช่ครับ
หลายคนเขามองว่าแบบได้กลิ่นความเจริญละตอนนี้เรารู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
<laughs> ใช่ผมก็อยากจะ ลองดูรัฐบาลชุดนี้ดิดูอ่ะลองดูรัฐบาลชุดนี้ว่า ยังไง เพราะท่านนายกคนเก่าเขาก็ อายุท่านก็เยอะแล้วอะเออมันก็อะไรหลายอย่างด้วยตอนนี้ประเทศมันก็ อยากจะลองชุดใหม่ๆ เข้ามาลองทำดู
ค่ะ
ว่ายังไง
ก็ถือว่า
น่าจะดีขึ้น
อืม
ใช่
หลายๆนโยบายของเขาก็
ก็โอเคอะครับว่า
ถูกใจเรา
ใช่ครับ
ส่วนปัญหาความเดือดร้อนของเราตอนนี้ค่ะยังไงบ้างไหมคะ
ก็ บางทีมันก็หลายอย่างบางคนนะ มันก็เกี่ยวเรื่องการเงินครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายประเด็นนะ มีหลายอย่าง
อย่างส่วนตัวการทำมาหากินของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็พออยู่ได้อะก็พออยู่ได้วันสี่ซ่าห้าร้อยวันสี่ซ่า
บวกลบแล้ว
ใช่ ลบแล้วก็วันละห้าร้อยห้าร้อยมันก็โอเค แต่ก็สงสารประชาชนที่เขาก็ยิ่งกว่าเรายังมีอ่ะบางทีเขายิ่งเดือดร้อนกว่าเรายังมีเขาก็อยากจะให้
อืม
รัฐบาลชุดนี้ลองขึ้นมาทำดู ถ้า เป็นอย่างที่เขาพูด เขาทำได้ประชาชนก็โอเคครับ
ถ้าทำไม่ได้ประชาชนก็เลือกใหม่
ใช่โอ้ โหก็เลือกใหม่แล้วก็โอ้โห
ว่าแบบนั้น
ถ้าได้เป็นแล้ว ได้เป็นแล้วไม่ทำอย่างที่พูดไว้ประชาชนเนี่ยโอ้โห เขาก็ต้อง พูดว่ามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะเพราะประชาชนก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วที่เขาเลือกขึ้นมาเพราะเลือกจากประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ กับคำว่าอยู่ได้ของเรา ถ้าหากว่ารัฐบาลใหม่เขาเข้ามาแล้วเขาทำอย่างเงี้ยเรามีความหวังยังไงกับเขาบ้าง
ใช่
อยากให้เขามาช่วยเหลือแก้ไขอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ขอให้ประเทศดีขึ้นนะ อะไรอะไรที่มันขาดเหลือไปอะไรขาดไปก็ขอให้มันดีดีขึ้นเรื่องการเงิน
ค่ะ
เรื่องง่ายๆแบบพัฒนาประเทศนะพัฒนาการค้าการเงินธุรกิจอะไรพวกเนี้ยจะได้ ดีขึ้นดี
พอทุกอย่างมันดีทุกคนก็ได้ผลเดียวกัน
ใช่ก็ได้ผลกันหมด
ก็ดีเหมือนกัน
ครับ ทำมาหากินก็ดีอะไรก็นะ
อยากส่งเสียงอะไรไปถึงรัฐบาลใหม่ตรงนี้ไหมคะ
อะไรนะ
อยากจะส่งเสียงอะไรไปถึงรัฐบาลใหม่บ้างไหมคะ
ก็ขอให้ สู้ๆขอให้ได้เป็นรัฐบาล ครับ